วันนี้เราจะมา เรียนรู้กันเรื่องของการใช้ แอป Line นะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้เราเอามือไปแตะที่ Line ตรงนี้ก็ข้ามโฆษณาไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาเจอหน้าจอตัวนี้นะคะ เจอหน้าจอที่เป็น Line ก็จะมีกล้อง มีภาพตัดปะ มีเกี่ยวกับร้านค้า มีแกลเลอรี่ มี Paint นะคะ แล้วก็มี AI ทุกตัวเราสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นกล้องเราก็แค่เอานิ้วเรามาแตะที่กล้องนะคะ แตะเข้าไปที่กล้องเลย จิ้มไปที่กล้องอย่างนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่เมนูกล้อง เราก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปได้เลยนะคะ ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปแบบปกติอะค่ะ อันนี้ไม่ถ่ายนะ โอเค พอเรารู้เรื่องกล้อง แล้วก็เราสามารถเอาภาพของเราเนี่ยค่ะ มาใส่ข้อความได้โดยการไปที่แกลเลอรี่นะคะ คลิกไปที่แกลเลอรี่เลย เมื่อเรามาที่แกลเลอรี่แล้วให้เลือกรูปทั้งหมดนะคะ แล้วเราหารูปของเรามาสักหนึ่งภาพเพื่อที่จะมาใส่ข้อความนะคะ สมมติว่าโค้ชเอาภาพนี้นะคะมาใส่ข้อความค่ะ หลังจากนั้นเราก็มากดเลือกที่ปุ่มสีเขียวๆด้านล่างนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราจะเจออุปกรณ์นะคะ ตัวนี้สามารถสไลด์ไปซ้ายแล้วก็ไปขวาได้นะคะ เพื่อที่จะไปเลือกว่าโทนสีที่เราใช้ไปปรับว่าเอาแบบไหนนะคะ มีสว่างน้อยสว่างมาก ภาพเบลอหรือภาพไม่เบลออย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ เราก็เลือกหนึ่งภาพ เสร็จเรียบร้อยพอเราได้ตรงนี้แล้วเรามาเรียนรู้อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ตัวแรกที่จะให้รู้ก็คือการปรับภาพเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เลือกตัวนี้ อัตราส่วนของภาพนะคะ ตอนนี้เราต้องการอัตราส่วนของภาพเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยภาพเราก็สามารถหามุมได้นะคะว่าจะให้ได้ประมาณไหน เรียบร้อยเราก็กดเซฟนะคะนี่คือได้ภาพสี่เหลี่ยมมาแล้ว และเราก็กดโอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่แกลเลอรี่ใหม่อีกรอบนึงเพื่อเอาภาพที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะขึ้นมา แล้วกดเลือก หลังจากนั้นวิธีการที่เราจะใส่ข้อความนะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์ด้านล่างเห็นไหมคะ สามารถเลื่อนไปซ้ายและไปขวาได้ อุปกรณ์ด้านล่างเนี่ยมีให้เราใช้เยอะแยะเลย ถ้าเรากดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะคะ เป็นการปรับความสว่างของภาพ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ในการที่สว่างน้อยสว่างมากนะคะ ก็เลือกตามจุดประสงค์ของเราได้เลย ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Paint เป็นการระบายสีนะคะ หรือเขียนข้อความหรืออะไรก็ได้นะคะ ส่วนตัว T Text ก็คือใช้สำหรับพิมพ์ข้อความ ในที่นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการพิมพ์ข้อความนะคะ พอเรากดตัว T มาแล้วก็ต้องกดตัว T อีกทีหนึ่งที่ตรงพิมพ์ข้อความนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเข้ามาสู่ข้อความ สมมติว่าเราพิมพ์ว่าการตลาดออนไลน์ พิมพ์คำว่าการตลาดออนไลน์นะคะ แล้วเราก็ กดต่อไป ในต่อไปตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ จะเป็นฟอนต์ที่ค่อนข้างจะเหมือนกันมากเลย ไม่สวยนะคะ เราสามารถที่จะปรับฟอนต์ได้โดยการมาที่ A ใหญ่และ A เล็กตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วจิ้มเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะแยะเลย ส่วนมือใหม่ถ้าเราเลือกมาปุ๊บเนี่ย เขาจะให้โหลดก่อนนะคะ แต่ถ้าเรามีอยู่แล้วไม่ต้องโหลด เขาจะขึ้นมาให้เลยอย่างนี้ เราก็สามารถใช้ปุ่มปรับได้ ตรงนี้จะมีปุ่มย่อขยาย ตรงนี้ปุ่มยกเลิกนะคะ เราก็ย่อขยายตามอัตราส่วนที่เราต้องการ ส่วนข้างล่างก็จะมีคำว่าข้อความ และมีคำว่า ขอบอยู่นะคะ ข้อความก็คือข้อความที่เป็นตัวดำๆที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ เราอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ขอบ หรือว่าขอบเราอยากได้ขอบสีส้ม ขอบก็จะถูกเปลี่ยนไป ตรงเส้นสามารถปรับ ความสว่างมืดได้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันสามารถปรับ ความสว่างแล้วก็มืดได้ด้วยนะ สมมติว่าเราไม่อยากได้สีส้ม เราอยากได้สีแดง แล้วก็คลิกสีแดงนะคะ สีแดงของเราตัวขอบสีอะไรดี สีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เราก็เอามาตั้งในจุดที่เราต้องการได้เลย เรียบร้อยเป็นหนึ่งข้อความแล้วนะคะ เราก็ตอบถูก สมมติเราอยากใส่ข้อความเพิ่มอีก เราก็ไปที่ตัว T ได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ เรียนรู้เท่ากับสำเร็จนะคะ ครูจะเขียนอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็กดต่อไป มาที่ A ใหญ่ A เล็กเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลือกมา 1 ฟอนต์ ฟอนต์สีอะไรดี ฟอนต์ สีม่วงนะคะ ใหญ่ๆหน่อย ขอบสีส้ม ฟอนต์ก่อน เอาฟอนต์ก่อน ฟอนต์สีม่วง ขอบสีส้ม ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเรามาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเราจะให้อยู่ประมาณไหน นะคะ จะปรับตำแหน่งนิดนึง เอามาวางตรงนี้จะดีกว่า โอเค แล้วก็ย้ายมา เรียบร้อยนะคะ ได้ข้อความมาแล้ว อยากให้มีแท็บ เป็น pen นิดนึงนะคะ เราก็มาเลือกที่ pen ได้เลย แล้วก็เลือกปลายปากกา เลือกลักษณะของ pen เอา pen สีอะไรดี สีส้มโทษทีสีเหลืองนะคะ เราก็เลือกเลย แล้วเราก็มาระบายประมาณนี้นะคะ เราก็มาระบายให้มันเป็นแท็บ ได้แล้ว เราก็ตอบถูกนะคะ แล้วเราก็เอา pen ของเรามาไว้ตรงนี้ กดค้างไว้เพื่อให้ตัวอักษรมาโชว์นะคะ โอเค สวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็บันทึกได้เลยค่ะ นี่เสร็จกระบวนการแล้ว ก็กด save นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับการนำภาพมาใส่ข้อความด้วย line camera นะคะ